แม่นั่นยังคงเล่นตัวอยู่ดี นี่หรือชายาของเสด็จพี่ ไม่เชื่อฟังคำสามีแล้วจะเป็นเมียที่ดีได้ยังไง
เจ้าเองก็ใช่ว่าจะเชื่อฟังคำพูดของข้า แต่ว่าขืนพูดออกไป ก็คงจะมีเรื่องใหญ่
แล้วนางยังว่าอะไรอีก
พระชายาตรัสว่าจะทรงรอองค์เหนือหัวเป็นเวลาเจ็ดวันพระเจ้าค่ะ
ข้าจะไปรับสร้อยดอกหมากในวันพรุ่งนี้
ตรัสแล้วเสด็จเข้าข้างในทันทีไม่หันมามองพระมเหสีจันทนา ที่ทรงทำท่าเหมือนจะกรีดร้องด้วยความแค้นพระทัยเต็มที่
ทำไม ทำไมเสด็จพี่กล้าทำกับข้าเช่นนี้ ทุกคนออกไปจากที่นี่ให้หมด ไป
พระ
พระเจ้าค่ะ
นางจำปาจำปีพวกเจ้าจะไปไหน
พระมเหสีรับสั่งให้ทุกคนออกไปให้หมดนี่เพคะ
จำปีกับพี่จำปาก็เลยจะตามท่านเดชากับพี่เอี้ยงออกไปเพคะ
โง่จริงเจ้าสองคนเป็นนางกำนัลแล้วจะทิ้งข้าไปไหนมาอยู่ช่วยข้าคิดดีกว่าว่าพรุ่งนี้ข้าจะทำอย่างไรดีถึงจะไม่ให้เสด็จพี่หนีไปหานางหมวยเมืองจีนนั่นได้
มีใครมาที่ท่าน้ำอีกแล้วท่านเราซื้อ
หญิงสาวแต่งกายดี ท่าทางมีบุญหนักศักย์ใหญ่ นั่งวอทองมา หรือว่าจะเป็น
เห็นพระมเหสีแห่งอยุธยาเสด็จขึ้นเรือมายังไม่รีบรับเสด็จอีกหรือไง
เจ้าฟังภาษาของเราเข้าใจเราจำเจ้าได้
มเหสีจันทนาทรงพระเจริญหมื่นหมื่นปีพระเจ้าค่ะ
ยังดีนะที่รู้จักที่ต่ำที่สูงบ้างไปเรียกคนข้างในห้องท้องเรือมาเฝ้าพระมเหสีเดี๋ยวนี้
ผู้ใดมาเอะอะอะไรที่นี่
นี่หรือพระธิดาเมืองจีนยังหน้าอ่อนเหลือเกินนี่
ข้าชื่อโบตันเป็นนางกำนัลของพระชายา
ที่แท้ก็ขี้ข้าเท่านั้น
คงไม่ต่างกันจากเจ้าสักเท่าไหร่หรอก แค่เอ่ยวาจาก็แสดงความเป็นไพร่
ว้ายจำปาฟังไม่ได้เพคะพระธิดานางหมวยปากกล้านี่มันกล้าด่าจำปาเพคะ
งั้นตบซะให้เลือดกบปากดีไหมพี่จำปามาจำปีช่วย
ขืนรวมพี่สาวของข้าก็สวยนะสิ
มีนางหมวยขึ้นมาอีกคนแล้วจำปีแต่แค่นี้ไม่ครนามือพวกเราหรอกจริงไหม
จริงจ้ะ
ผู้ใดมาวางอำนาจบาตรใหญ่บนเรือสำเภาของข้า
หญิงสาววัยรุ่นท่าทีมีสง่าก้าวออกมาจากในห้องท้องเรือ ถึงแม้ว่าจะแต่งกายอย่างชาวจีนแต่ผิวกลับเหลืองดังทองทาสิริโฉมงดงามยิ่งกว่าสาวจีนคนไหน นี่หรือคือสร้อยดอกหมากชายาคนใหม่ของเสด็จพี่ แล้วอย่างนี้จะไม่ให้ทรงหลงไหลได้อย่างไร
นี่คงจะใช่พระมเหสี รูปร่างหน้าตาหมดจดงดงามดี แต่แววตาเฉี่ยวคม แสดงถึงความเป็นคนเจ้าอารมณ์ เราเป็นผู้มาทีหลัง จำเป็นต้องก้มหัวให้ หม่อมฉันสร้อยดอกหมากผู้น้องขอถวายบังคมพี่จันทนาเพคะ
เอากองไว้ตรงนั้นข้ากับเจ้ายังไม่ได้นับเป็นพี่น้องกัน
มันจะมากไปแล้วนะ องค์หญิงของเราอุตส่าห์ลดองค์ลงไหว้
ติงตัง อย่าล่วงเกินพระมเหสี ขอประทานอภัยเดี๋ยวนี้ เร็วๆสินี่เป็นคำสั่งนะ
เพคะ พระอาญาไม่พ้นเกล้าเพคะ หม่อมฉันติงตัง ขอประทานอภัย
หวังว่าต่อไปเจ้าคงได้รับการอบรมที่ดีกว่านี้ แต่ก็นั่นแหละนะสร้อยดอกหมากหากเจ้าได้รับการอบรมบ่มนิสัยมาดี บางทีอาจจะไม่ด้านหรือซุ่มซ่ามมากินน้ำใต้ศอกข้าถึงอโยธยานี่ก็ได้ เมืองจีนของเจ้าไร้ซึ่งชายแล้วหรือไงถึงมาวุ่นวายกับเสด็จพี่ของข้า
เพราะข้าไม่เคยรู้มาก่อนต่างหากว่าพระเจ้าสายน้ำผึ้งแห่งอโยธยาทรงมีมเหสี สิ่งที่ทรงบอกข้าก็คือ ข้าเป็นนางในฝันที่ทรงรักและภักดีมั่นยิ่งกว่าหญิงใด
ไม่จริงเจ้าพูดโป้ปดมดเท็จเหลวไหลเสด็จพี่ไม่เคยทรงรักใคร นอกจาก จริงสินะ ข้าจันทนาไม่เคยได้ยินคำว่ารักออกจากปากของเสด็จพี่ แล้วนางคนนี้มีอะไรดีกว่าเราตรงไหน
ทำไมพระมเหสีองค์สั่นพักเผือดอย่างนี้ล่ะจำปี
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันพี่จำปา
จำปาจำปีพาข้ากลับเดี๋ยวนี้พวกเราไป
สะใจจริงๆเลยนะติงตัง พากันหนีหน้าตั้ง ไม่มีทางสู้องค์หญิงของเราได้
พวกเจ้า พาข้ากลับไปในห้องท้องเรือเดี๋ยวนี้
องค์หญิงก็ทรงซวนเซท่าทางไม่ดี ช่วยกันประคองลงไปดีกว่าพี่โบตัน
เฮ้อ ต่างแยกย้ายกันไปแล้ว แต่คงไม่จบเรื่องโดยง่ายหรอก ปัญหาเนี่ยจะแก้ไขอย่างไรดีนะ
ข้าอดสูต่อพวกเจ้า ท่านเหล่าซือและทหารที่ติดตามมาเหลือเกินแล้ว ไม่นึกเลยว่าจะต้องมาพบกับเหตุการณ์ที่น่าอับอายเช่นนี้
ทำพระทัยดีๆนะเพคะองค์หญิง หม่อมฉันกับติงตัง ท่านเหล่าซือ หรือทหารทุกคน ล้วนจงรักภักดี ไม่มีใครกล้าดูหมิ่นศักดิ์ศรี หรือแม้แต่จะคิดสักนิดเดียวนะเพคะ
ติงตังคิดอะไรออกแล้วเพคะองค์หญิง
คิดอะไรเหรอติงตัง ถ้าคิดออกก็รีบบอกมา เพราะเวลานี้ความคิดของข้ามันมืดมนเต็มที
เมื่ออโยธยาไม่ต้อนรับพวกเราแล้ว เราจะอยู่ที่นี่ให้เขาหยามหมิ่นทำไมเพคะ องค์หญิงเสด็จกลับเมืองซ้องของฝ่าบาทซะดีกว่า ติงตังจะไปบอกให้ทหารถอนสมอเรือ แล้วรีบเดินทางกลับแผ่นดินใหญ่เดี๋ยวนี้ดีไหมเพคะ
กลับแผ่นดินใหญ่ ไปหาเสด็จพ่อเสด็จแม่เหรอติงตังโบตัน
เพคะ เรากลับกันเดี๋ยวนี้ โบตันเห็นด้วยอย่างที่ติงตังว่า เรียกท่านเหล่าซือมารับบัญชาขององค์หญิงเถอะติงตัง